ิจกรรมสดมนลความเพียรพระพิตาย,ยอดสถีาราลุททวนมันตติสวนสีาครั้งที่39วันที่18ธันวาควม2568ปัตนี้เป็นครั้งที่39ตรงกับวันที่18ธันวาควม2568 ข้าพเจ้าองค์ทังสามกันพระราชเกียร์ขอเป็นวาจาสารยายพุทธมนต์งทวารเป็นผู้ผู้ช่าธรรมะผู้ชาสำคัญผู้ชางและเป็นอาจาระผู้ชางแห่งองค์พระก้อปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่เสด็จหลวงปู่บุญเดชองค์ปู่ศริลาตลอดทั้งครูพระอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจดมณีขอเทตุลาเจ้าทั้งหลายโปรดจงหวังอนุทนาในการสวดสายแห่งของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราดังไรครูบ,อบาบอาจารย์และเทตุลาเจ้าทั้งหลาย ตรวจจบปีดานให้เจ้าคับเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาย์บทต่อไปวอสวดจุมนุ่มเทวดาสมันตาจักรวาลสุวรรณตะคัตจัตุเทวตาสัทธมมุนิปราชะส่วนตัวสัพคมโลกค่ะทางสัพเคการเมจรูเบเคริสิษะ์นัเตจนติเคมานีทีเปรัตเถจคาเมตารุวรรณฆาเอีเคอุธุมิเคเต ุูมาเจนุเทวาฉลภะวิสเมียคารธรรมคาติฐนตาสันติยามุนิวราวัชรังสาวทวมมส่วนตุธรรมะสนาโกรออายพันตาธรรมะสนกโรอายพตาธรรมะสนกโรอายตาสวนธรมกาสิิติคาถานามุสักสะกวาอรสมาสเทสามสักรกวาอาสมาสสมุตสักะกวาโตอระสมาสเบสานตสัวาอรดุสมาสเบสรามุสักภักวาโตอารสุมสสานุตสักวาสุมาสสุตสักภัารุสุสเสาักภกวาร นักที่มีสระอันยังพุทโธเมสรัวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมขุสัพพะนัที่มีสระอันยังธรรมโโมเมสรัวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมขุสัพพะนักที่มีสระอันยังสังโฆเมสรัวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมขุสัพพะเพื่อสวนมหากาลุฬกนัถโถติอาทิการคาถามหากาลุฬกนัถโถอัธยาสพะปานิวัง kore tuwa para ni sapa pa tuwa sampo tuwa tuwa ede na sa tuwa china mo ho tuwa sapa pa tuwa maha ka mi kuna ro ida ni sapa pa ni na kore tuwa para ni sapa pa tuwa sampo tuwa mo tuwa na sa tuwa china mo ho maha ka mi kuna ya sapa pa ni na kore tuwa para ni sapa pa tuwa sampo tuwa tuwa ede na sa tuwa china mo wa suwa maha sami suwa ewa mi tuwa ekan sami ya pa kwa sa ke suwa mi ya ti ka wa sami maha ma มหาวดีมหาภาคุสังเนสถิปัะจมัมยีภิกขุสถสเพวะอรทิทัศสีจกะทารตุหิเทวตาเยปุยนัสสันิพตธามุติภาควาังทัสสัยญภิกขุสงคัญจะอัตโหจตุนังสุทาวาสกายกานเทวนเตัทโสิอยังโขพะวาสเกสุัติกับระวัตุสิมมหาวดีมหดาภุสังเนสถิมปัะจมัธยีภิกขุสถีสัพเพหวะอรยทิทัสนีจุกะทาตุหิเทวตาเยปุยนัสสันิพิธาหุงติภาควาตังทัสสัญ อุปสัตกมิตวงโตสตเกปเจกาถาปเสยามติอาตโตาเทวทาปเสยยถาปินมะพระวะปุริโสสมันทิทัมวาางปสาิยาปสตตัมวาหางสัมิชียเอวะวิวัสุธาวสีสุเทวสุอตริตาพระกโตปุระโตปตุลสุอาตโตาเทวธาพะพันตัภิวเทตวะเอกมตัทาสุเอกัมตัาโกเอกาเทวธาพระตสัตยเกอมังะถาสิมหาสัมมโยปวาระสมิเทวะกิยสมัครขัตะอัคะตัมอิมังธรรมะสัมวิะราเที่

ปริปริสถิธิอระุพควาพิฆูอมริสิเวนะพิเมาสูโาสุสุทิมตนิปาตตทคตังทัยพิูสกัจะเอปิเทพิเวอิสุอติตมัทนาคตุสัมมาสัมพุทธตสัปปักคาตระอตาปรมีวันทวาตานิปิตาอิหิสุเสยัทบมหมอิติเอปิเทพิเวปสติอนคตัา สมาสัทธาเตสติภกันตานเอตัประมิวเทวะตาสเลพิณาภวิสัตติสยยัติเมงเริอจิคิสพิเวเทวะกายงนามานิกิสัมิิคเวเทวกายานังนามานิเทสีสันิพิกเวเทวะกายานามานิตังสุนาาสาธุกรมนิสัมรัสิการธะภาสิสามีติเอมังคัเตติโคเตพิภูะขะโตปัจจสุสมควัเอตกะ เอตเถาวสิโรกาบรุษสามิยธพุมาะสิตายเยสิตาคีริคพเตาสมัดาโุทโธสหะวัสสีนาโรหัณสปิสัมโนโอตธมตาสนทนาาวิปัสนามือาสันนัมารมีลาพิโยปันจัตะตะทวมวันการปีโเรยตัุ๋อมติสถานสัพเอสเยะเตเทวะกายังปินกตาเตวิชาาธาภิกาลงเตจัตตามมกุสุตตวเพลสะ

สสัสสาวิขพุมกาปิตวาอิทธิมาตุชุ่มตวนาตยสีนมัมนาปิคุริปุนางสุริวัชาสังสาเหมวตางขนนตะวันิโอิทิปตุชุ่โตวนาตโยสีนมัมนาปิุนาสุริวสาธคีรติสังสานนตะวันิโนอิทิมตชุ่มโตวนาตโยสีนมัมนาปิุนาสุอิเจเดโสสังสยนนตะวันิโนอิทิมตชุ่มโตวนาตยสีนมัมนาปิิปุสุ เวสามิตาปัญจสถานย่ารขนณาตะวิโนที่มาตชุติมโตวันัตยสสิโนมัทมาภิคมุพิภูนังสุบิวนาคุมิโรชคเไคโกเวปรุสันิพิสนามอโยนสตัสสาสังย่าขันปิยุปัสสิฏิคุมพิโรชคเไคโกโสภะคาสสะิญุนังิัญจาทิสัราชาทัตตะโทปัสสติขัตตภะนังอธิปติมาลาชยยะสัชิโสตตาปเดสสาวะโวิธนามาพัมราอิธิมตวชุติมโตวันัตยสสินโนมัธมนาภิคุณุติภูนังสุบิวนามา อิทนามาภอิทิมุชิดี่ป็นโตวันตยัสสีอมริคมุนภินาังสิไปชิมัจที่สังราชายุรปิตคะอราชัสสีุาวุ่อามรอมต็ัอาทตยัสสีนอมรนาิาสังสบอุตรจัที่สังราชากุเวโรตบัสสติยักษ์คณะธิีมหาราชยัสสิโส พุทธปิเดสาภาเวทรามาภาอิทิม่ตชีิตเราตยัสสีโนหมธรรมะปิุพินามสโมนาปริมาณิสัจธรรมโตที่นิโรโภอิรุณโกปจฉิมนะวิรุโภโกรอุตระที่สามสัจธรรมธิปานาชมาตตาจตุ então, begin, ิทสารรมะถังสุวรนีกาปเวเทสังมายังเวินุทาษาอภูมัญจริกาสถามายาเตเอนุผู้เจ้าผพูสะจันทัโนกามาเสโทจจักกินุันโุนิันธุจักปานโทุปมัญจักเทวสุจละมาจาาริ จิตาสนนรันทพุทธนโรชาชพนงสโปอาคูปัญจาสิโพเจวตินพระโะสุเอียวาชัสเเดจนริจารชนุกัตภาชาราชพิวรรมาะพิกมุพิโกนังสุญญุระอาคูนภาษาหนาคะเวสาลาสหตชกากับพระสระอาคูไยคาชาเอธพิยามนาตาตาจาอาคูนัคยัตถิโเอราวันโนมานาโคสุภคาสุนนาเฮนะคะราชสังสารเดติที่พระิชาปกขีวิสุรจะูวิหายสัตว์เวรมชปตาที่การจุนัอิติเดชนามะิรคะ นาคาราชานามาสีสุปตะโตเกมาบักสีทธุโทสนาหิวจจะิโวยันตานาคาสุปนาสนะมังกรสุพุทธังชิตาวิชราเถนะสมุทรัสุรัสิตาพัตโรวาสวเสติอิติมโตยะสัชสีโนกาลากัญชามาภิสมะสุลธนะเวขาสาวิปปติฏิสุทธิจักพารุตเถรุจิสาสันจักปริพิทนาสเพวิโรจนมังการสนาหิโตาริสเนงลาหุปะทงปะขมุสัะมโยธนิปันติปิปุนาสเววุนา อาปวจตราปิบัติจเตชวายยากรรมตถากมวรุณะวุทีมาโสจะยะสัสสเมตตากรนะการยะกุเิวายะสัจินทธเสิเตทาสัจกายะสเปยตาวิวิิตจิโตรรณะทยสสีโงมรธรรมภิกขุิกขุนางสลิโมรเป็นผู้จัเทรวาสาริจารสมาจัตุเว ยจะทันสุริษัททวาจะธรรมคุปปะกิตาสุยุบิษัททิวาสุยยธมคุปะกิตาทกขัตานิปรกิตวะอากูมาทวรางกาวะสุังวะสวเสโทสัพพะปะปุริะโทท้าเสเททาจัทะยาสยตะวันนี้ยที่มตุจิโตวันนั้เยาสีนบัมนาพิคมุพิคูณางสุบามาูดสัพพเทวาชรมาคีสีขคลวะอริทกาจะโชจะอุมาปุานิพัสสีโนวารุณาสัตธรรมจะ อจุตาจะอนิจจังสุริยะมิชนะภูอภูวาสุวนิสิโนทัสเสเททัสธากยาสเพียตะวินโนอิทิมโนชุดิมโตนาตุยาสิโนวัฒนะภิคมุภิตรภูนาสิริมาสมนามหาสมนามนุสสามนุสสุดมารคิทับปิสิกาอภูอภูมโนปุสิกาหลับ อาคาคฮะระยูธีวที่จวตมะสิโนปารค้ามาปรคาอาคเทวะยัสสิโนทัศเสเตทะสัทกายะสเพียตะวโนอิทิปนโตชุติมโตวันอมตยัสสิโนมรธรมนาพิมุพิกุนางสมิิมุนสุากรุมหาอุณาอาคูเวคณนาสสะอุทาตะยาปะมมขาอาคูเทวะยาณะชาัทธมมะารักชามิสกาจะยะสิโนทันยะอาคาปจุิอยู่ที่สาบิวัสติทัศเสเตทะสัทกายะสเพยตะวีโนที่มตชุติมโตวันอมตุยัสสินโนม ดมาจาสวามีมานาราธิโนกูรทาคูปารณีมีตาท่าเสตเตทัาสัทายาสเพียตากวิโนอิทิมโตชิดิปโตวะรังโตยัสสิโนมรธรรมนาปิคมภิคุณังสุภิรสัตเทเทเทวานิกายาสเพียตากวีโนนามานเอะคันยเจรเดสัติสาัสหะปวุทธาชาติมาคคระอุทินัมนาสวะถ้าเขียนมาคตระนาคังจะถวะอทิตาติตามุมามปรมิโตชาปุตตะอิทิมโตสหะชนะกุโรดิโสจัสมุปคาสุภิกรังสาัพพมรุขนังมหาพรหมาภิเตะ มัชธ ar ุอาคาหาฤทบริวาริโตเตจจัสเพริคเตสินเทเทเวสสพรามเกมาระเสนดอภิคมิปัสสะกานสะมาทยังเอตัคขณะธาขะลาเคนะปะมทุโสมัตตาปริวาระเลทะวะวะมะวมุชยโกยังอิติธรรมะอาศรมปนอาศรมเสยิตะปนินันตระมะจัสรังกตมาระเพร ิทาบุสมตนยเจโตสมาชุธทราสปิตากุติสังุตเถเสตังจสัพรปิยยอมคิดมาราจกมาตาตอมริสถาสเสสานิรเทมาราเสนาภิกตาเตชาภิกเตจะอัตตปะวกรุงสาเพื่อนะาสนังวิการทีปกามุเนสังโนมาบิชโยสัพเพยสังาิยอติดยสัชนอทนติสหภูติหสเตชติสุตติวสวดชุลชะยปรกรนโมเมพุทเตชะสาอัตนาตยะธามิกาเตชาปสิธิปสิเทวานารายะ ปะมีสุราสิทธิประวจายินราจะจจะตุรกะคัมพีรังคกาสมุทาภูตังคังคาจะสมรมชัยยะวสิทธิพระวันเตชัยยะชยยะธนิธธริอุธนิอุธินธิณธิชัยยะชยะกัคนละตนอนิสัยนิรัยใสเศนาเมลุปราชาพลนารชีชยะชยะคัมพีรสภีนาเกศท้าคีปีศาจจัตุตักการิชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขะชาชยะชยยะภูรุณมุขะสตราวชยะชยะ จำปาทินาคัคกุลคันถกชยชยะคัจคุณนตุรงสุกะระผู้ชมสีห์ไปยขะทีปาชยชยุรุณะนุขะเอตตาชิตาชิตาเศสนารีปุระสุธินารดีชยชย์สุขาสุขาชีวีชยชย์ธนินตะเรศธาสุชยาชยชย์พระนีสัตติสธาชยชย์มังกรารัญยาปาวเคชยชยะวรุณนัยยาเคชยชยะพระคเสสุระผู้ชักเดชะ ชยชยพเมนทัศนาชยชยราชธิราชสัจช ay. ัยชยชยปฐวิงสัพพ uh, uh, ังชยชยอรหัตตาปเจกะพุทธสาวังชยชยเมหิสุโรฮาโรฮารินเทวาชยชยปราสุโรอาสุรโคลชยชยนาโควิทุโผลวิรุโกจันทิมาโรวิอินทุจะเวนัตเตโยเวโรจักูเวโรจจักุเวโรวะลุโลปิจะอคิไวยโยจัปชุโผมโรทัตตะตะโกอัถารสะมหา เอวาสิทธิตาปะสะอัธโยอิสิโนโวสาวะค้าสาภาชัยยะรามีลาโมขวัญตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจักทัสสะปารุจชัยยังยรังเอเตนะ ชัยะเตชินะชัยะสวิพุทธเตเอเตนะพุทธเตชินะโตุเตชัยะมังคลังชัยโปิพุทธสิมัทโยังมรสาจะปปเมัโปราชโยโคสยังปพริมเทปปอลิตาชยตาพมะคณามหิชโนชัยโยปิพุทธสัิิมัทโทยังมรสาจะปปเยมโปราชโยโคสยางปพธิมเทปปองลตาชยตาอินทคณาเมหิชโนชยโยปิพุทธสัิิมัทโยังมรสาจะปปเยมโปราชโยโคสยางโพธิมเทปปอลิตาชยตาเทวคณา มเหสีโนชยโยปิพุทธทศสิริมตัวอยังมรสัจปปิบัโทปราชโยุขโสยมุพธิมันเทปองวันที่นาชยัตถาสุปนักนามเหสีโนชยโยปิพุทธสัสิริมตัวอยังมรสสัจปปิมตัวปราชโยุขโสยามุทธิมันเทปอวันที่นาชยัตถานามขณะมเหสีโนชัยโยปิพุทธสิริมาโวอายังมรัสัจปปิมตัวปราชโยโสยามุพธิมันเทปองวนที่าชยัตถาสภามคณามหหสีโนชัยโยปิพุทธสัสิริมอายมรสัจปิัวราชโยโสยาม ที่พนเอมพมังิชโยโหวิชายยสุเชยคเลอิตะัเเซปัธมิปเอภิเกสัพพะทานังอคาปตกามตติจระาสมุางสุขารัสุเหีังสุขมุขสุตัวจตสุยงคามเมาอิสุปะรขินงกายกรรมวจกรกมปะรขินงปะินงมนกรรมังปิพติปะขินาปะรขินงนิการตมานะรัปทเทปะกินีเตตะรธาสุปิทาวิรุณาพุทรสาสเดชอโรคาสุปิทาโหทัพสัพเพหิยติภิสุนตโต คโตเยเทวะอสมิิถานิอธิคตาทิคายุขาสทางตุสุขีธาหุตุสัพพะรารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุสชินะศาวะสนังยาตาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุริโตมโนุราธายุตักการวัสันตุวัสสปัสสะวรากาลุคาจุทวะเตสังนิวาเรโตจะสัพพะกายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุอิทารัหังโพสวดธรรมะนิยามะสุตัง เอวมเบสังเอียงสามยังาสวัสาดีเาวิริยเชตวีอนากะเบิกสัอารมีตตะะภควาภิกขุอมันเตศิภิกขวติภะรันติตเตภิกขุพรมตัปะจัสสงพระควาเอตทุวชะอุปทาวาภิกเวตัถคันาอุปทาวาตถคันาปฏิตาวัสกัตตุธรมมทิตาธรรมนิยมตาสัพเพสังฆารานิจติตังตถาคตปิสัมพเชติอภิสมติปิสัมขชตะอภิสสิวะอจิคเิเทเสติอัญญาเพติอัติปติวิปะรติวิปัสสติอุต สัพเพสังขาราอริยจติปทาวาพิคเวตาทัศน์นาอนุปทาวาตัทนัตตาวัชธาตุธรรมทิตตาธรรมนียมัตาสัพเพสังขาราทุกขดิตังตถาคตอภิสมุทติอภิสมิติอภิสมุทตวะอภิสมิทวะอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัิเปติวิวารติวิพัสจติอุตตรีกรติสเพห์สังขาราตุขาติอุปเทาวาพิคุเวตถาคตนาอนุปเทาวาตถาคตนาอุทิตาวะสาธาตุธรรมทีตตาธรรมะเอมาตาสเพห์ธรรมานาตตาติตังตถาคตอภิสัมพุชิติอภิสวิติอภิสัมพุชิตวะอภิสเพห์ตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัิเปติวิวารติวิพัจจติอุตตรีกรติสเพห์ธรรมะนาตตาติอิธัมมวะชะปะกวาอัตมนาเตปิคุโตภาสินังอภิณังทุนติ เมสวดพระเทกกะพระตกถาแปลปฏิตังนานวาคเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลผู้คุ้นตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่คุ้นคงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตังเปีณาตังอภิรจจณาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจะอยู่ธรรมตถาตถาวิปัสสติสังหิลัสังปังตังวิทามัง คผู้ให้เหตุกามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ว่าหม่นคอนแคนเขาคุณพ่อผู้อำนการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตะปังก็ชัญญาเมร่างสวงความเพียรเป็นกิจที่ทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแหมผู้นี้ได้ยินหมดสังรานเตนะมหาเสนีนนามมจุรา์เพราะการตัดเพียงต่อมนุจยราดซึ่งเมสเดลมาย่อมไม่มีสำรับเราเองเราไม่หันอีกมาทำหน้าหังเราต่างๆต่างโดยประเทศกาบะตอร์ติสัตุอจิกาเตอวันนี้มุนีมิตรผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคานทั้งคำวัน กลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไมเ่เพียงนาตีเดียวก็ได้ชมว่าสวดธรรมะสังเวทค่ะปัจ,จเวกขณะแปลสเปสังขาริจาสังขารเพื่อน้องใก้จิตใจรู้ธรรมะทำตรงนั้งทสิ้นมันไม่ไเที่ยงเกิดขึ้นแล้วไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกข์คสังขารเพื่อน้องใก้จิตใจรู้ธรรมะทำตรงนั้งท,งท,งท,งทงสิ้นมันเป็นทุกข์ทุกยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเพธรรมดัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราดูวางชีวิตธรมชีวิตของเรา,าชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวันพระนางความตายเป็นของย่างเยือกอักษรไม่ยั่งบริจพังอาราจะเป็นตายเป็นแทบมาลาปริโยสารนเมชีวิตธรรมชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตธรรมเมอนิยะังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวัตถะเมธิยตธรความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถะบริจสังเวสอายังกายโยอจิระสัาร่างกายนี้ วิได้ตัง้งนะอยู่ในอะเบตวิญญาณหร,รือครัรวิญญาณชุดโทอันขอทิงเสียแล้วอธิสเสยสติจับนวนทับปฏิบังสซึ่งแผ่นดินกริงครงางอีบะะดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนพื้นน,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 นี่รังทางหาประยชไม่ได้อริจาวัฏสตว์าสังขารตังอยงหุปาทะวะเอตโนิโนใความเกิดขึ้นแล้วความสื่อปเป็นธรรมดาอุปชิดาวาในรูปันิขันเกิดแล้วย่อมดับไปเตสัุปสมสโ เอาไปสมวัประงงานามสังขาทั้งหลายเป็นสุขแห่งยิ่งสภพสตาบาริติจัตทั้งหลายทั้งพวงก,กำลังตายอยู่บริสุจาริสเรที่ตายแล้วกำลังจะตายตเทวะหังในสามิเราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกันอธิเมยทักสังสยบความสงสัยในความตายนี้เที่ยงไม่มีกลัลเราเลยเบอสวดเมไทยยายางาังกิจยังกิจสุังกรรมวังสภิ พัิธิ์กทังปุญญงูอนุทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะสมิงธานิอธิคขตาทธิขายุการสัทธาหงตุสุภิตาหงตุทุกขะปมุตุมาตาปิตาสุภิตาหงตุทุกขะปมุจโตสัพเพยติการสุภิตาของตุทุกขะปมุจโตสัพเพยติการสุภิตาของตุทุกขะปมุจโตสัพเพปิสาสัพเพยะคะสัพเพเปตาสุภิตาของตุทุกขะปมุจโตสัพเพอาจาริยุปชรัยยะสุขิตาของตุทุกขะปมุจโตสัพเพนะอัตตาสุขิตาหงตุทุกขะปมุจโตสัพเพเทวะสุขิตา นโมโพธิสุตอาคัรติ่มายะอิติปวานโมโพธิสุอากันตีมาอยาอิติปวานโมโพธิสัตอาคันติมาอยาอิตธิปวานปฏิทานคาถายาเทวตาสันติมิหารวาสินิพพุตเปกรายปุถุกเลนติสิหต่ารทมวัฏานเนะเพ่อูกบชิดาสถิกรุติท้ายมิหาวเลเทราจารวัชชานวะกาจะริโรสริกาธนปติปัสการคาบามาจเทสาริกามาจิสราสปารังพุตกาสุภิดาพุ่งดุเตช่างราภุชชาเยปิชาทศสังภาวะสังเสริฐชาตาอธุลปปัติไกพิ สดงธรรมธรรมธราจักภูขราสังโฆโอตุสังโฆวะปทัยเจหตายาจามิเหระกตุสธรรมโมสัพเพปิธรรมจริณโญพุทธิ์งสัมปาปุณเยามาธรรมเมอริยปวิธิเดปัสนาโหตุสัพเพปิปริโนพุทธสาเสนสัมมาทานังภวิสันโตุการิทวัตปวัสุปุทธิภาววยาสตนะสมิทัง เนตูเมท اني มาตามปิตาจตระชังได้ชังรัคขติปุตตะการเอวังทเมนะราชโนระชังรักขัสัพทาเทวทาวิชนักคาถาทุกขปตาจะริทุขามิยาปะตาจะริปิยาโสกาปตาจอโสการของตัวสพบพิาวจางิิสัมปารมจสัพทันสริวัณโมตุลัสัพสังปะดิสิทธิยานัตัสทายสีนังรขสัพพะภาวะนพิธังมุัจจุเนาคตาสุมงคลคาถาุสัพพุสุมะณาคสัพเทวตาสัพพะพุทธานุพ สถิติของตัวเลขอัตราการคูงสัมพัน์สุนทรคราชคูณสัพเพดานสัพเพฒมรุภาวินสถิติของตัวเลขอัตราการคูณสัมพันธุนทรคราชคูณสัพเพเกานสัพเพรัมนิพุทธแมนจถิติของตัเลัตราสัพเพพุทธาภรตาปเจกยนาเจยพระนาราตนาจเตชีนาลักรับนิสสัพเพยพุทธาภรตาปเจกนาเจญพระนาราตนาจเตชีนาลักรับนิสสสสัพเพพุทธาภรตาปเจกะนเจญพระนาราตนาจเตชีนรลักรับนิสสสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกะนาเจญพระนาราต เจนาค่สุโสสภูธุธพระพุทาปเจกานัเจยพระมหานารนจะเจนาค่ะที่สุโสสูธุธพระพุทธาปเจกานัจจยพระมหานารนเจเจนาค่ะมิสัพโศเพื่อให้เห็นคุณสมบัติของพระเจ้าได้สวดสยาเพระพุ้ธมนต์นี้พระเจ้าขออนงค์เก้าทิพทบายเป็นพระราชมูลเดชสมเด็พระเจ้าสศริกิจพระบรมเชนณพระบรมชนนีันียของผู้เสดสุโศารัย พรอที่สงแห่งบูสสนี้จงเป็นสภาพสมบูรณลแก่ข้าพเจ้าวิเคราะห์คาดวัดไปจากทุกศพโลกไปต่หลายท่านโปรดขอให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งว่าในพระธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอที่เวลาทั้งหลายผูดได้บุทนาสัตว์ขันในบูสสนี้ปวดประสิดประสาทพรน้อมส่งลงภาพแห่งมงคลไปสู่วัฒนธรรมพระพิตายยอดสิทิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวววรรรมมมถึึงงัััดดดุกขททสสหโเเลไ้้้จนนใป เื่อธนูภาพทว่บรรลภาพไทยที่ธนูภาพศักดิ์สิทธิ์อำนสิรลให้เป 4, ็ 100, นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชักทุกประการเทอญ